ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบนะครับเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับซึ่งจะมีตัวอุปกรณ์นะครับก็คือ NodeMCU Wi-Fi นะครับแล้วก็บอร์ดทดลองนะครับแล้วหลอดไฟ แอล อี ดี สองดวงนะครับแล้วก็ตัวรีเลย์อยู่สอง สองตัวนะครับแล้วก็ตัวมือถือนะครับไว้สำหรับควบคุมการทำงานของมันนะครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานของมันนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับในที่ตัวมือถือเนี่ยเราสามารถปรับค่าความต่ำความความชื้นต่ำแล้วก็ค่าความชื้นสูงได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมปรับไปที่ความชื้นต่ำปรับไปที่สามสิบนะครับแล้วก็ค่า ความชื้นสูงปรับไปที่ห้าสิบสองนะครับซึ่งตอนนี้ณตอนนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับมันจับค่าความชื้นอยู่ที่สี่สิบสามนะครับซึ่งค่า สี่สิบสาม สี่สิบสองเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในช่วงระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบสองนะครับการทำงานของมันก็ยังปกตินะครับอย่างเช่นหลอดไฟ แอล อี ดี จะไม่แสดงสถานะอะไรนะครับแล้วก็ตัวรีเลย์นะครับก็จะไม่มีการทำงานนะครับ การทำงานของตัวรีเลย์นะครับสังเกตดูที่ไฟสีเขียวนะครับถ้าไฟสีเขียว ไม่ทำไฟสีเขียวแสดงนะครับ มีสีเขียวออกมาแต่ว่ามันยังไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเราลองมาทดสอบนะครับถ้าเรา เอาตัวเซนเซอร์นะครับ ดันลงเข้าไปนะครับค่าความชื้นให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับ สังเกตดูว่าณตอนนี้ที่ตัวเซนเซอร์นะครับจับค่าความชื้นได้นะครับไว้อยู่ที่หกสิบนะครับซึ่งหกสิบเนี่ยมันจะมีค่ามากกว่าห้าสิบสองที่เราตั้งค่าไว้นะครับสังเกตดูที่จอที่มือถือของเราเนี่ย แอล อี ดี ที่มือถือเนี่ยจะแสดงสถานะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ที่ตัวบอร์ดนะครับ ตัว แอล อี ดี ก็จะแสดงสถานะเป็นสีสีแดงนะครับแล้วก็ตัวรีเลย์นะครับก็จะเริ่มทำงานนะครับไฟแสดงสถานะก็ดับไปนะครับแปลว่ามันทำงานแล้วนะครับเมื่อความชื้น สูงนะครับเรารีเลย์ตัวนี้เราอาจจะ ต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับเพื่อให้แสงของหลอดไฟเนี่ยไล่ความชื้นออกไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เราลองมาทดสอบนะครับให้ความชื้นต่ำ ความชื้นต่ำ อ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับ วัดความชื้นในดินเนี่ย จับค่าได้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับซึ่งค่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยมันต่ำกว่าสามสิบที่เราตั้งค่าไว้นะครับสังเกตดูที่ตัวมือถือ ไฟแสดงสถานะความชื้นต่ำแสดงเป็นสีเขียวทันทีนะครับแล้วก็ที่ตัวบอร์ดนะครับก็จะแสดงเป็นสีเขียวเช่นกันนะครับแล้วก็สังเกต ตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับไฟแสดงฐานะก็สถานะก็จะดับไปนะครับแปลว่ารีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับครับ สวัสดีครับ